สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตยีนชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า โล จำนวนตัว ห้าสิบ ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋า ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยสิบ บาทจ้า
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดแจ็คเก็ตยีน
ใช่แล
นะคะลูก้ค้าจ๋าเป็นงานคุณผู้ชายใช่ไหมคะ
ว ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะลูกค้าจ๋าว่าจะรูปแบบรูปทรงของเขาจะเป็นสไตล์แบบไหนยังไง
ใช
ไม่แน่ใจว่านี้มีกี่ลูก
่ค่ะ ลูกนี้ลูกเดียวเลยค่ะ
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะหมดแล้วหมดเลยนะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตยีนผู้ชายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ตามหางานแจ็คเก็ตยีนชายนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้นะคะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวจะไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ผู้ชายนิดนึงนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดหลักๆของเขาคือแจ็คเก็ตยีนผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเป็นสไตล์แบบนี้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเราสั่งไปเยอะมากนะคะแต่ว่าสินค้ามาไม่เยอะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไป test เอาไปลองนะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแน่นอน
แน่นอน
อ่าแต่ว่าจะไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L แต่ว่าไซส์ประมาณนี้เนาะอ่าส่วนมาก
ค่ะ ไซส์แบบคนไทย ผู้ชายไทยโดยทั่วไปนะ
ผู้ชายไทยประมาณเอ็ม
คะ
แอล นะลูกค้าจ๋าอาจจะมี เอ็กซ์ แอล มาบ้างอ่าผู้หญิงแบบว่าอยากใส่เป็นตัวใหญ่ๆใส่เป็นคลุ้มก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าถือว่าได้เหมือนกันนะคะ
ได ได้ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับงานตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตยีนผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาท มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะค่ะ
ใช ค่ะมีตั้งแต่สียีนเข้มสียีนสันเนม
ค่ะ ค่ะ
สียีนฟอกนะลูกค้าจ๋าค้ามาติดมาหมดเลยนะคะตัวนี้เป็นแก็บจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ปาเรื่องแบรนด์ก็มีติดมามีคละมาค่ะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบรนด์แบบว่าที่เรารู้จัก มีทั้งแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขา ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยนะคะ ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยเลย
ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นร้อยสิบบาทลูกค้าจ๋าบางตัวนะขายได้เป็นหลักสามสี่ร้อย
ได้ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะคะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ค่ะ ใช้แล
นะลูก้ค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะ
ว ค่ะ
ของสุดท้ายแล้วสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะแจ็คเก็ตยีนตัวใหญ่ๆจ้าลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้ สีเข้มสีสนิมนะคะ สียีนฟอกนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาให้เลย ลูกค้าบางตัวอาจจะมีเป็นหมวกติดมานะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าสามารถถอดได้นะ เมื่อกี้หรือเบาให้ดู มีติดมานะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวมีเป็นแบบว่ามีหมวกมีฮู้ดติดมานะคะ
ใช่ค่ะสีดำบ้างค่ะสีดำสไตล์แบบนี้ก็มีไซส์คุณผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าไซส์คุณผู้ชายไซส์
ค่ะ ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L
ใช
นะคะลูก่ค้าจ๋าไซส์
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล นะคะมีค่ะมาติดมาหมดเลย
จ้ะ ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเฉลี่ยแล้วนะคะ ต้นทุนเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Calvin Klein นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะอาจจะมีแบบว่ายีนสีขาวติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ ยีนสีขาวนะคะ ลูกค้าจ๋ายีนสียังนี่สีฟ้านะคะ
สีฟ้า
ลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นเนื้อยีนนะคะ
ใช่ค่ะแต่ยังคงเป็นแจ็คเก็ตยีน
ใช่แล
นะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดแจ็คเก็ตยีนนะช่วงนี้ขายดีมากลูกค้าจ๋าบอกต่อกันเลยทีเดียวสำหรับรายการนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน
้ว
ยู เอส เอ รัสเซีย
ค่ะ
หรือจะเป็นน้องปลากระเบนของเรานะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันเลยต้นทุนต่อชิ้นหนึ่งร้อยสิบบาท
ค่ะ ใช่แล
ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยสิบบาทเราเจอแบรนด์ที่หลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแบรนด์นะคะแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะคะ
้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้เจอไปก็จะเป็นอ่ะ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็น Forever นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีอย่างนอกเมื่อกี้มีหลากหลายแบรนด์ที่เจอนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำค่ะ ลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้วนะคะ แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ เป็นงานแจ็คเก็ตยีนผู้ชายค่ะ งาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ ของเราค่ะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าซักรีดเตรียมความพร้อมไว้รอนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหน้าหนาวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่จริงๆแจ็คเก็ตยีนใส่ได้ทุกฤดูกาลนะไม่ว่าจะร้อนจะหนาวฝนตกแดดออกนะคะ ลูกค้าจ๋าก็สามารถใส่คลุมได้ ใส่คลุมเป็นแจ็คเก็ตเท่ๆก็ได้ ใส่คลุมขับขี่มอไซค์ก็ได
ได้หมด้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะ
ใช่ค่ะบางตัวจะมีเป็นอ่าคล้ายๆกับทรงมีหมวกติดมานะคะลูกค้าจะอาจจะเจ้อมาบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่แล ว ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์แบบว่าแต่งขาดนะคะ
แฟชั่นมาเลยค่ะ
เป็นแฟชั่นแต่งขาดมา คือผ้าเขาไม่ได้ขาดนะ เป็นแฟชั่นของเขานะใช่แล้วนะคะ
แต่เป็นแฟชั่นใช่ไหมคะ
ลูกค้าจ๋าอย่างตัวนี้นะคะ ผ้าไม่ได้ขาดเด้อลูกค้าจ๋าเป็นแนวเป็นแฟชั่นของเขานะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะค
อ่า แบรนด์แบบว่ามีมาคละเคล้าเลยนะคะ ลูกค้าเรื่องแบรนด์นะคะ หลากหลายแบรนด์ที่เจอไป ลูกค้าบางตัวเขาจะมีหมวกมีฮู้ดแบบนี้
แต่ว่าเป็นเป็นวัยรุ่นเลยนะ
เป็นวัยรุ่นเลยนะ แล้วก็แขนแขนอุ่นด้วยนะเป็นแขนคล้ายๆสเวตเตอร์อะค่ะใช่แล้วนะคะ
แขนอุ่นแขนเป็นสำลี สเวตเตอร์เนาะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่ ค่ะใจดีจัง
ยังไงคะ
เดี๋ยวรีวิวให้เห็นทุกตัวกันไปเลย
ทุกตัว ใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าทุกตัวเลยนะคะ
ทุกตัวจริงๆนะคะ
ถ้าลูกค้าดูรีวิวตั้งแต่สวัสดีค่ะ ลูกค้านับตามได้เลย
สามารถนับตามได้เลย
นับตามได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าโอนาวีจ๋า
อ่ะไปต่อที่
ป๊าด
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นของเอช
ทุกตัวจริงๆอ่ะลูกค้าจ๋าของพี่อ๋อเป็นอะไรแล้วคะเมื่อกี้
แอนด์ เอ็ม นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ป๊าดเรารีวิวแบบว่าทุกตัวจริงๆนะคะ
ทุกตัวจริงๆค่ะ
แต่สวยนะลูกค้าเอาไปแบบว่าอ่าซักรีดใส่หุ่นใส่ไม้แขวนให้เห็นทรงนะคะ ลูกค้าจ๋าเฮ้ยตัวนี้เป็นหนังพี่แอ๋ว
เป็นแขนเป็นทรงหนัง
เป็นหนังลูกค้าตัวสุดท้าย ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไรเด้อลูกค้า แต่ว่าแขนเขาเป็นหนังนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานแจ็คเก็ตยีนนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท น้ำหนัก สี่สิบห้า โลจำนวนตัวประมาณการ ห้าสิบ ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มีไลน์มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี Youtube มี Instagram ฝ่ายหนึ่งช่องทางคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ